มาดูครับปากกากระยอ มหาภัยครับจากศูนย์กีฬาห้วยต้ม ดูผมจุกของเขาครับ นี่เขาเป็นธรรมเนียมประเพณีอะไรของเขาสักอย่างเลยครับปากกากระยอ
ก็ถือว่าเอกสองได้ขวัญมงคล
ตั้งแต่คู่3จนถึงคู่9นี่เขาเรียกว่า เกรดเอทั้งนั้น ที่ป๋าชุนนำเสนอครับ แฟนๆก็ ถือว่าเป็นบุญตาแล้วครับพี่น้องชาวเชียงรายแล้วก็ FC ของวงการมวย ล็อกหลังผู้บรรยายนี่ก็เรียกว่า เซียนระดับ ภาคเหนือครับพาเหรดกันมา มีทั้งคมชายใหญ่ยิมครับ เสียบอยเมืองพาน เยอะครับเยอะเยอะเยอะ โบกองบางปงเฉลิมชัยลูกเมืองแพร่ กรรมการอำนาจตันขอด โพโยเบื้องหลังความสำเร็จ ของ เพชรภูสังกีฬาสปอร์ต ถ้าพูดถึงกีฬาสปอร์ตต้องขอขอบคุณครับเสี่ยคำจันทร์สาวคำเขต ทีมงานของป่าชุนเกียรติเพชรเขา และต้องขอขอบคุณครับผู้ ประกอบมวยภาคเหนือครับดาวรุ่งภูธรครับผู้กองส่วน ร้อยตำรวจเอกเรืองเดชสายปันครับเอ้ย เจ้าอินทรีในหกสายลำตัวครับ ในเมื่อเพชรมงคลถีบซ้าย วางซ้ายโดนเป็นปลายเท้าครับ ซ้ายเจอซ้ายอ้าวคุณมาผมไปแล้วครับอย่างนี้ นี่แค่ยกแรกครับโอ้ย ลูกนี้ตามมากน่าเกลียดน่าชังเลยครับ ยกขวาและแทงซ้ายครับ เขาเรียกว่าสลับขาหลอกครับ โอ้ย ว่าต้องยิ้มเก็บอาการครับเจ้าอินทรีย์ ยังไม่เสียหายครับอนาคตยังอีกไกล เวลายังเหลือเยอะ ต้นๆก็ว่ากันไปครับถ้อยทีถ้อยอาศัย ความแรงของอาวุธยังไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์3 4 5ถือว่าเป็นเวลาสำคัญแล้วครับที่จะใส่กันแบบเต็มสูบ ให้มาตราศึก ยกนี้ดูใจดูจังหวะวัดระยะวัดฝีมือ โยกมาลอกออกอะไรเอ่ยแข้งซ้ายออกขวาล่าง ซ้ายลำตัวขวานี่จะตัดล่างครับ แล้วถีบซ้าย แข้งซ้ายลำตัว จับแล้วโต้เลยครับ อ้าวพักให้น้ำเชิญสมิงเขียวครับ
นะครับเรียกว่าขายเยอะมากเลยนะครับผมก็มารับได้ที่บูธด้านข้างเวทีครับ
มาดูต่อครับ น้ำเงินครับบอยบางพานหรือว่าบอยโกโก้แลนด์ครับ บอกว่าทำได้ให้10,000เจ้าอินทรีย์ครับแดงนี้เพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้ม อาจารย์สงบพุทธพึ่งครับ มาแล้วมา ตอนนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ครับยกแรกผ่านไปได้คะแนนเท่ากัน กรรมการทั้ง3ท่านให้แดง10น้ำเงิน10อ้าวสร้างผลงานกันต่อครับสร้างผลงานกันต่อ1 2 3ไปโชว์ผลงานครับไม่ยอม ของดีต้องดูครับ ของดีต้องดูกันนานๆแน่จะหักล่างครับล็อกในล็อกในอาตีไม่ได้อาจารย์อำนาจแยกก่อนแยกก่อน มาแข้งแข้งคืนเอาแข้งเจอแข้ง มาครับขวามาก็ขวาคืนแล้วครับ ซ้ายได้มา ซ้ายเจ้าอินทรีย์ แยบซ้ายแล้วเตะซ้ายเพชรมงคลครับ ต้องกันเชียงหนีแล้วครับเอาฮุกขวาแล้วโดนแข้งขวาโต้ อาวุธยังคนมาผมไปครับยังนี่เขาเรียกว่าอาวุธยังทันกันครับเอาขวาติดบัง พยายามมาสอดใน อาวุธยังไม่ห่างกันนะครับ ยกแรกในคนละ10ตัดล่าง เห็นบางคนโดนซ้ายเจ้าอินทรีย์เอาซ้ายโต้คืน นี่นะครับเขาเรียกว่าอาวุธทันกันครับจังหวะนี้ หมัดขวาแล้วโดนแข้งซ้าย เจ้าอินทรีย์ครับหมัดขวาแข้งซ้ายนี่ของเพชรมงคลเพชรมงคลเดินเบียดเอาขวามายังยกดันกันได้ครับ แข้งซ้ายสวยเอาซ้ายคืน เจ้ากันครับจังหวะนี้เอารวบในไล่แขน มาปล่อยมือครับปล่อยมือปล่อยมือ วางซ้ายแล้วครับโอ้โห เดินกระสับขยับแข้งซ้ายเพชรมงคล ถีบซ้ายยันไว้ ตามองตาครับ ตามองตาครับ ถีบซ้ายเจอซ้ายขึ้นมา แต่อย่างนี้เขาเรียกว่ายิ้มโผล่ครับแข้งซ้ายเอาขวาไป ขวาขวาเจอขวาครับเอาคนละแข้ง มา อาวุธที่ได้ใจครับคุณมาผมไปคุณให้อะไรผมให้ตอบ แข้งซ้าย เอายังไงสับล่างเอาออก ซ้ายเพชรมงคลต้องเดินครับถีบซ้ายทำลายจังหวะแข้งซ้ายเอาขวาขึ้นมา อ้าวหมดยกที่สองครับพักแป๊บ ซันเดย์บูมเด็กเซียนครับทำได้ครับ รับรางวัลอัดฉีด900,000แต่งานนี้ 40,000 อ้าวทำได้ทำ
ผลการให้คะแนนครับของยกที่2นะครับกรรมการทั้ง3ท่านให้แดง9น้ำเงิน10นะครับ แดง9น้ำเงิน10
ทำได้ให้ 40,000 ครับ เจ้าอินทรีย์ เพชรมงคล แข้งซ้ายต่อยลำตัว เพชรมงคลปั๊มตีเอาคุณตีผมตี เหน็บดอกสุดท้ายครับก่อนจากฝากไว้ให้คิดถึงครับแข้งซ้ายอ้าว เตะซ้ายแข้งขวาเอาขวาคืน ยกสาดซ้ายเอาต่อย1 2 3อาวุธละเอียดครับดูยากครับแข้งตุ้ยแทงมาก็ตีคืนทันทีครับ หักมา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 เอาปล่อยมือโอ้ย2 เมตร แต่จะออกจังหวะรู้ทันยันไว้ก่อนครับ ทำลายจังหวะเพชรมงคล รวบในเอาตีซ้ายเพชรมงคลตีซ้าย การมาตีครับตี อ้าวขวางขวางขวางเอาหักไม่ลง แข้งซ้ายมาซ้ายคืน แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน แต่มันชิงจังหวะกันครับ ชิงจังหวะเอาใน นอกในชัยยาครับ นอกในชัยยา เพชรมงคลเดินต่อครับเอา แข้งขวาขวาคืน แข้งขวามาเอาขวาซ้ายไป ยัดซ้ายแทงเอาซ้ายลง เอาแทงขวา ขวาคืนไอ้ยา จังหวะเสียหลักครับ จังหวะถอยเสียหลักครับเอาซ้ายเจอซ้ายคนละเม็ด ซ้ายมา ตีไป ตีคืนตีไป โอ้อย่างนี้เขาเรียกคุณมาผมไปแล้วครับ โอ้โห เขาเรียกว่าออกดีตีได้ครับ ออกดีตีได้ตีไปเดินได้เดินไป ซ้าย เจ้าอินทรีย์ซ้ายเย็นต่อยขวาต่อยซ้ายขวาโอ้ย มาเป็นชุดครับ แข้งขวาตีบ้าง เดินนะครับเพชรมงคล ดันแล้วลากมาตี ตีเพชรมงคลตีด้วยซ้าย แทงซ้ายเอาแทง ปีนตี โอ้ย ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของตลาดล้านเมืองครับมาพักก่อนพักก่อน อ่านคะแนนนะครับอุบไตอุบไต แต่ยังเหมือนเดิมครับน้ำเงินถ้าทำได้ให้40,000ยกนี้มาเดินแล้วครับเพชรมงคลล่างสลับบนครับ ซ้ายเจ้าอินทรีย์ซ้ายคืน เขาเรียกว่า สมราคาครับ มาจากเกียรติเพชรเจ็ดสี ช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ สัญจรวันนี้มาสัญจรที่เชียงราย หาชุดครับ ธีรพงษ์ธีระเดชพงศ์ครับ 4-5ดูว่า ใครจะออก ใครจะทำมา ขยับนิดนึงทีเลยขวาสูงไว้เอาหวีมาเลยต่อยขวาอีกเพชรมงคล เจ้าอินทรีย์ อ้าวตี วางซ้ายเอา แต่ไม่ยอมให้กินฟรีครับวันนี้ทั้งคู่ โชว์สเต็ปครับ แบ็คคลิกซ้ายหลังซ้ายซ้ายคือ ตี ตี วางขวาก็ติดบังครับ โอ้ยต่อยมาก ปากกากโยครับ ช่วงนี้ต้องยอมเขาครับ พี่น้อง ชาติพันธุ์ชนเผ่าครับดูครับ ค่ายทีมงานของบูมเด็กเซียนแล้วก็บุรณามวยไทยนี่ เด็กชนเผ่าเยอะครับ ดูครับ ดูแล้ววันนี้ถือว่า มีความสุขเหลือเกินครับ อาวุธแต่ละลูกแต่ละดอกออกไปได้ไหมเขาเรียกว่ามันเนียนตาครับ มาครับขวาบาย เอาซ้ายตนต่อย1 2 3แม่ท้าบอกว่าต่อยอีกต่อยอีกอ้าวเจ้าอินทรี หาให้เพชรมงคลต่อยครับ ท้าไม่ได้นะ ตีอ้าวตี ต่างฝ่ายต่างตีครับดอกนี้ โอ้ หมดยกครับหมดยกหมดยกหมดยก
นาทีเป็นต้นไปรับชมกันนะครับ
มาดู3 นาทีสุดท้ายครับ ของเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม กับเจ้าอินทรีย์ เกียรติเจริญชัยครับ ยกสุดท้ายก็ มีอะไรใส่แล้วครับ เสียงแล้วครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเสียงแล้ว เสียงหมัดเสียงศอกแล้วครับเจ้าอินทรีย์ มาแล้วครับเอาให้จน ที มาต้องติดเบรกนะครับเพชรมงคลแข้งซ้ายฮุก1 2 3ยกนี้เน้นกันเน้นเก็บแล้วครับทางด้านเพชรมงคล แต่เจ้าอินทรีย์ยังไม่ลดละครับ ตามต่อ ฝากไปก็เตะ ถีบซ้ายตัวในจังหวะไว้ก่อน แข้งกับหมัด1 2 3ครับมา1 2ในหมัดของเจ้าอินทรีย์3ได้เจอแข้งครับ แข้งนี่นะครับเพชรมงคล ชึบชึบชึบ ไปเร่งกองรัวครับ แม่อาวุธไม่ยอมหยุดเลยครับ5 ยกเต็มๆครับ ดูครับ ออกแต่ละลูกแต่ละดอกนี่เขาเรียกว่า มันเนียนตาครับ แม่ทำหน้าที่นี้ ได้สมบูรณ์แบบครับ ทั้งเพชรมงคลทั้งเจ้าอินทรีย์ครับ ระฆังไม่หมดเกมก็ไม่จบอ้าวมาแล้วครับระฆัง โอ้โหต้องก้มไปกราบครับเพชรมงคลนี่เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ นี่สปิริตของลูกผู้ชายครับ
เอาละครับผมคุณผู้ชมทั่วประเทศครับแฟนมวยทั่วประเทศครับโอ้โหนี่คือคู่ที่2นะครับสำหรับคู่เอกในรายการวันนี้นี่คือเอกที่2ครับสิงห์เหนือปะทะเสือใต้ผลการให้คะแนนสำหรับคู่ที่4ในค่ำคืนนี้ กรรมการท่านแรกแดง49น้ำเงิน47กรรมการท่านที่2แดง49น้ำเงิน47และกรรมการท่านที่3แดง49น้ำเงิน47แดงเป็นฝ่ายชนะ แล้วครับผมนี่